เราจะอ่านเขา
เราจะ
เขาโทรศัพท์อีกเครื่องเข้าไปดูไหมครับ
อ๋อครับ
เปิดของกิน สวัสดีค่ะทุกๆคน
รู้แต่กลัว
คนดูเท่าไหร่แล้วไหน
ศูนย์
ศูนย์เหรอ
ศูนย์คน
สวัสดีค่ะมีกีตาร์เข้ามาดูแล้ว
อ๋อขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
ขึ้นมาแล้ว
ไอ้ง่ายเข้ามาดูตั้งหลายคนแล้วเนี่ย
อ่ะ สวัสดียัง
อ๋อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อ่ะวันนี้เราอยู่กันที่ไหนคะ
อยู่บ้าน
ที่บ้านแอสตัน
อยู่บ้านแอสตา
วันนี้อยู่บ้านผมครับ
เรามีแคมเปญอะไรแล้ววันนี้เรามาทำอะไรกันลูก
อ๋อวันนี้สองทุ่มครึ่งเราจะมาดู episode 1 of แค่ที่แกงครับ
ๆเอ๊
เราน่าจะพูดตอนที่มีคนเยอะกว่านี้
เดี๋ยวลองพูดไปเรื่อยๆขอลองดูเสียงได้ไหมว่าเสียง
อ๋อ
เป็นยังไงบ้างคะหมายถึงเสียง แฟนๆบอกหน่อยว่าเสียงเป็นยังไงบ้าง
ได้ยินเราไหมครับ
ได้ยินกันไหมคะ
Right now. Hi Ice Cool.
Hi I school thank you
ฮัลโหลกีตาร์
สวัสดีครับ
อ่ะ Say hi to international fans แอตตัน
Hi. I don't know what to say, but hello. Hope you're doing good.
อ่ะเคนจิ say hi to international fans
เออ Hello.
อืม
น้องเขิน
เสียงชัดค่ะได้ยินชัดค่ะ
ได้ยินชัดนะคะคน แม่เสียงเบา
อ๋อ
เสียงเบาหรือเปล่าคะ
ไม่เบานะครับอยู่ข้างๆก็ได้ยินชัดเลย
อ่ะอันนี้คือซ้อมเดี๋ยวเราจะมาไลฟ์กันตอน2 ทุ่มนะคะ2 ทุ่มตรงเดี๋ยวเราจะมีสมาชิกมาเพิ่มนะคะมีใครบ้างเอ่ย
มีพี่ซีเดชาติครับ
พี่ซีเดียชาตินะคะเดี๋ยวพี่ซีมาจากตึกเพราะว่าเดี๋ยวเขามีไลฟ์แค่ที่แกงกันที่ตึกนะคะไลฟ์เสร็จแล้วก็จะมาที่นี่กันวันนี้เรามีปาร์ตี้กันขอบคุณแฟนคลับ
ใช่
ทุกคนนะคะที่ส่ง food support มาไอตั้นแนะนำหน่อยเร็วลูก
อ๋ออ่ะ เดี๋ยวผมเอามาเลยก็ได้แบบทีละอย่างเอามาทีละอย่าง
โอเค ทีละอย่างทีละอย่างนะคะ
เรามีพิซซ่ามีไก่จากพิซซ่าคอมพานีครับ มีเค้ก
อะไรอ่ะ
หลายๆชิ้นเลยครับมีเยอะมาก
Hi เวียดนามแฟน
อันนี้ไม่กล้าถือผม
เกษตร
มีซูชิครับ
ว้าว
ขอบคุณมากครับ
อันนี้ สำหรับซีเดชาติเลยครับ
นี่สำหรับ พี่อาร์มส่งมาให้น้องซีกับน้องคีนนะคะแล้วก็อันนี้ของพี่ลิน อันนี้คือแอตตันบอกว่าของโปรด
นี่ ผมจะเล่าให้ฟังว่าตรงนี้จริงๆช็อกโกแลตมันจะต้องมีหมดแต่ว่าผมแอบกินไปอันหนึงไงมันก็เลย
ใช่พอแอบกินไปอันหนึ่งแอตตันเปิดมาแอตตันถามว่าเอ๊ะมันต้องมีอันนี้ด้วยปะครับพอบอกว่าน้องกีตาร์กินแอตตันก็เลยบอกอ๋อโอเคโอเค
เออ อ๋อแล้วก็มี
เครื่องดื่ม
กล่องเครื่องอ๋อหนักมาก เป็นกล่องเครื่องดื่มครับ
นะคะแล้วก็เรากำลังจะสั่ง พอดีมีเด็กอยากกินขนมจีนนะคะแล้วก็มีเด็กอยากกินปลาเผานะคะพี่แอนกำลังจะไปสั่งขนมจีนส้มตำปลาเผานะคะแล้วก็ยังมีไอศครีมนะคะที่ International Fans นะคะ support ให้พี่ไอซ์มาว่าให้สั่งไอศครีมให้กับคุณรัติพัฒน์ด้วยนะคะ ไอซ์อยากกินไอศครีมรสอะไร
อ่าได้ยินเสียงไหมอยากกินช็อกโกแลตครับ
ช็อกโกแลต
ครับ
เดี๋ยว น้องเคน
ครับ
อินไว้ ชวนคนไปงานที่เราจัดแอตตันมาอยู่กับเคน ชื่องานอะไรเอ่ยวันที่5ค่ะ
CU Fest ครับ มีขายน้ำอยู่ที่บูธชื่อ Mixology ครับ มากันด้วยเยอะๆนะครับ
Can you speak English?
Can you speak พี่ไอซ์เลี้ยงเด็กเล็กทั้งสามเอ็นดูมากขอบคุณค่ะแอสตันกินส้มตำบ่อยมากสงสัยน้องจะชอบ วันนี้นะคะน้องบอกพี่ไอซ์ว่า ขอปลาร้าได้ไหมครับ
ฮะ
พี่ไอซ์ก็เลยบอกว่าได้แต่พี่ไอซ์อ่ะปกติพี่ไอซ์ไม่ได้ทานปลาร้าเคนจิทานปลาร้าไหม
ไม่ทาน
ไม่ทานกีตาร์ทานไหมอ๋อแสดงว่ามีแอสตันกับกีตาร์นะคะที่อยากจะ ทานปลาร้าเดี๋ยวจัดให้ค่ะ แล้วก็วันที่5กี่โมงคะ หนูจะไปอยู่วันที่พุธ5 โมงเย็น
เออประมาณนั้น
ประมาณ5 โมงเย็นเราเจอกันที่ ลาน
ร้าน Mixology
ไม่ใช่
อ๋อ
ลานสองราชการ
เออใช่
อ่ะเดี๋ยวเรามีรุ่นพี่ที่จุฬานะคะมาแนะนำนะคะเชิญพี่กันค่ะ
ว้าว
ชื่องานอะไรเดี๋ยวพี่กันลองบอกหน่อย
ครับก็เป็นชื่องานว่า CU Face นะครับก็จัดที่ลานพระบรมรูปสองรัชกาลนะครับ
งานนี้เป็นงานที่คณะ BBA เป็นคนจัดใช่ไหมคะ ซึ่ง หนึ่งในนั้นก็คือเคนจิค่ะ มาอันนี้เขาเป็นพ่องานในการจัดแล้วออกบูธชื่ออะไรนะขออีกทีหนึ่ง
บูธชื่อ Mixology ครับ
Mixology นะคะ
ครับ
ก็ไปอุดหนุนกันได้นะคะ ที่จุฬาวันที่ 5 เวลา 5 โมงเย็นนะคะ เป็นต้นไปเอ๊ะวันนั้นมีคอนเสิร์ตด้วยใช่ไหมคะ
ใช่
คอนเสิร์ตของใครเอ่ย ไม่แน่ใจ
เขาถามว่าอยู่ถึงกี่โมงครับ
อ่ะ
วันที่5
วันที่ 5 อยู่กันถึงกี่โมง คือในงานนะคะ นอกจากน้องๆไปออกบูธแล้วเนี่ย ในงานก็ยังจะมีกิจกรรมอย่างอื่นอีก ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วก็มีคอนเสิร์ตด้วยถูกไหมคะ มา เคนจิอธิบาย CU Fest 2024
อยู่นานไหมครับพี่ไอซ์
See you.
นี่ครับ <laughs> ก็คือเป็น งานคอนเสิร์ตแล้วก็มี Marketplace
So so cute.
ใช่ครับมีประมาณนี้นะครับ
โอเค
วันที่สี่วันที่
ก็ถ้าเกิดใคร อยากทราบรายละเอียดว่าในงานมีใครบ้างนะคะ ก็เข้าไปดูกันได้ที่ CU Fest นะคะ cu.fest นะคะ นี่ ถือว่าเป็นกิจกรรมแรกสำหรับนิสิตใหม่อย่างแอสตัน นะคะแอสตันมาโผล่ มาคุยหน่อยดิ เจ้าบ้าน
ฮะให้คุย อ๋อ มีคำถามอะไรไหมครับ พิมพ์มาได้เลย เดี๋ยว
ที่พูดภาษาอังกฤษแฟนครับอินเตอร์เยอะนะ
If you have any questions, you can type it down in the chat or try to answer. Yeah.
กีตาร์ so cute เคนจิ and กีตาร์ so cute คิดถึงแอสตัน
That's so cute.
แอสตัน cutie แล้วก็ภาษาเวียดนามปะคะ
ใช่
เอ๊ะ สวัสดีภาษาเวียดนามเขาพูดว่ายังไงอะ
Xin chào.
อ่ะ say
Xin chào ครับเวียดนาม
to Vietnam fans เนาะ
Xin chào ครับ
อันนี้คือเราซ้อมนะคะ เดี๋ยวของจริงเราจะไปไลฟ์กันที่ แอสตัน เคนจิ แล้วก็กีตาร์3คนนะคะ เราเจอกันตอน2 ทุ่ม
สองทุ่มครึ่งอ๋อสองทุ่ม
2ทุ่มเพราะว่า2ทุ่มครึ่งเราต้องดูหนังไง
อ๋อนึกว่าต้อง
เราดูซีรีส์แล้วเดี๋ยวพอซีรีส์แค่ที่แกงจบเดี๋ยวเราจะกลับกันมาใหม่อีกเนาะ
อ๋อโอเค
ก็เดี๋ยว2ทุ่มนะคะ เตรียมพบกับเด็กๆนะคะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวขอพี่ไอซ์เนี่ยไปจัดการแล้วก็ดูแลเรื่องอาหารก่อน หิวกันหรือยังคะ
อยู่แล้วครับ
โอเค อ่ะสวัสดีแฟนๆ
บ๊ายบาย
บายสวัสดีครับ
How do I end this?
เดี๋ยวลองไปครับ
กีตาร์พูดไปก่อนเลย
โอเคครับ Hi everyone สวัสดีครับ ว้าว โอเคครับ สวัสดีนะครับอุ้ยพี่เตโชเข้ามาดูด้วยอ่ะ
มัน
ฮัลโหล
ตอนนี้500แล้วค่ะ
เดิม
intro ให้หน่อยกีตาร์ว่าเราทำอะไรวันนี้
700แล้วค่ะอ่ะ
อะไรนะ
intro ให้หน่อยว่าเราทำอะไรวันนี้
ก็คือว่าวันนี้นะครับ มีใครจำได้หรือเปล่าว่าวันนี้เป็นวันอะไร มีอะไรวะ
อ่า
ก็คือว่าวันนี้เป็นวันที่แค่ที่แกงนะครับ ออกอากาศเป็น episode ที่1ครับ เราก็เลยจะมาเชิญชวนพี่ๆทุกๆคนนะครับ
อ่า
แล้วก็เข้ามาดู ซีรีส์เรื่องแค่ที่แกงตอนแรกด้วยกันครับ เย้ ภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษ
Ah, okay, what's happening? Okay, so today it's the first episode of the series Only Boo, starring C. Deshad and Keen. So we're here to invite everyone to watch and to,
ใช
yeah, celebrate the first episode.
่
อ่ะแนะนำตัวกันค่ะแนะนำตัวกัน
โอเคครับ สวัสดีครับ ชื่อกีตาร์ครับ
อืม
สวัสดีครับ
You know
สวัสดีครับชื่อเคนครับ เคนจิครับ
สวัสดีครับ ชื่ออัสตันครับ
อ่ะ
อ้าวไม่มีใครตบมือ
Aston
เดี๋ยวก่อน
ให้เลยเหรอ
ทุกคนเดี๋ยวก่อนเอาใหม่แนะนำตัวอีกรอบหนึ่งชื่อจริงนามสกุล
อ๋อ โอเคครับ
อ่า
One more
มันมอโอเค
โอเค สวัสดีครับ กีตาร์สุภกรกาธนิตครับ
สวัสดีครับเคนจิกันทีนิติการนนท์ครับ
สวัสดีครับอัสตันรติพัฒน์เหลืองวรพันธ์ครับ
อ่า
Please follow my Instagram ด้วยนะ
อ้าว
<laughs> อ่า
เมื่อกี้ไม่เห็นชื่อดิ
เอ้าไม่เห็นเนาะ
เอาใหม่เอาใหม่
โอเค Please follow my Instagram
เดี๋ยว
Thank you.
Go follow.
Bye. ก็คือว่าจริงๆวันนี้เราก็จะ มาชวนพี่ๆทุกคนนะครับในไลฟ์ ยูขึ้นเป็นอันนี้ให้หน่อยดิซับไตเติลภาษาอังกฤษอะ
อ๋อ
แบบพูดถ่ายๆกันเลยอะแบบผมพูด
ได้ได้
โอเค
ก่อนแล้วพี่ก็พูด สวัสดีครับวันนี้เราจะชวนเพื่อนๆพี่ๆทุกคนมาดูแค่ที่แกง
Hi everyone. Today we're here to invite everyone to watch the series Only Boo.
อืม
ครับ
Yeah.
ก็คือ แค่ที่แกงออก สองทุ่มครึ่ง ทุกวันนะครับ แล้วก็วันอาทิตย์ใช่ไหมพี่ไอทุกวันอาทิตย์
ทุกวันอาทิตย์ทุกวันอาทิตย์ใช่
ทุกวันอาทิตย์ครับ
So every episode will be on air 8:30 p.m.
อ่ะ
every Sunday. So you can go check it out on GMMTV.
yes วันนี้อย่าลืมวันนี้ตอนแรก
And today is the first episode.
ใช่ครับ
อืม
ก็อย่าลืมไป support พี่ซีเนาะพี่ชายของพวกเรานะครับ
เอ ใครแสดงนะคะ ซีเด็ด
อ่า
พี่ซีเดชา
มีพี่ซี มีคีนมีอาชิมีอั๋นครับแล้วก็พี่มิว
มิวอ่า
ก็อีก
อ่ะ
โอเค
แล้วเป็นยังไงพวกเราเดี๋ยวเราทุกคนเราก็จะรอดูแค่ที่แกนกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ใช่ อ่า
ก็ถ้ามีคำถามอะไร if you have any questions ก็พิมพ์มาได้แล้วเดี๋ยวเรามี
พิมพ์
iPad ที่จะแบบ
ตอบ
ช่วยเราดูได้
โอเค
ครับ
พูดยังไม่ค่อยเก่งเนาะ มีแฟนๆมีคำถามอะไรถามมาได้เลยนะคะ
มีใครถามอะไรไหมครับ
อ่ะ
มีใครถามไหม
เออพี่อ่านไม่ค่อย
เออถึง
ไอ้ตั้งอ่านภาษาไทยได้ไหม
ผมอ่านได้แต่ว่าผม
อ้าย
ภาษาผมอ่านได้แต่ไทยกับอังกฤษนะครับ
โอเค
ครับ
อ๋อทุกคนอายุเท่าไหร่กันครับ
อ่า
กีตาร์เริ่มก่อนเลย
ผมอายุ15ครับ
โอ้
I'm 15 years old.
อ่า
เคนจิ
เลยครับอายุ18ครับ 18 years old ครับ
อ่า
อืม
บอก สวัสดีครับผมก็เหมือนกันอายุ18 18 years old same as him
อืมอ่ะพี่ไอ้มีคำถามจะถามพวกเรานะคะจากแฟนๆเราทั้งสามคนรู้จักกันได้ยังไง
yeah.
อ่า
อ่า
อ๋อ
เรารู้จักกัน
แล้ว แล้วเจอครั้งแรกเป็นยังไงมั่ง feeling แอตตันเจอเคนจิครั้งแรกเป็นยังไงคะ
ผมเจอเคนจิครั้งแรกตอน ถ่ายแฟชั่นชูตครับ
อ่า
ก็จริงๆมีคนถามด้วยผมเป็นคนที่แบบ introvert นิดนึงแบบไม่ค่อยกล้าคุยเลยตอนเจอครั้งแรกก็แบบเงียบๆหน่อยแต่ว่าพอได้รู้จักเยอะขึ้นก็เริ่มสนิทกันมากกว่า
ครับ
อ่าและเคนจิอะคะ
ผมก็เหมือนกันครับผมก็ introvert เหมือนกันก็เลยไม่ได้คุยกันเลยครับตอนเจอกันครั้งแรก
อืม
แล้วก็
แล้วมาสนิทกันได้ยังไงคะ
อ๋อจากผู้จัดการของเราพี่ไอซ์ครับเข้ามาในเฟรม
โอ้โห
เปิดตัวพี่ไอซ์
หน่อย
แม่เข้ามาในเฟรม
ครับ
เข้ามาหน่อยเข้ามาหน่อย
หน่อยเข้ามาในเฟรมหน่อย
สวัสดีค่ะ
มีพี่ไอซ์นะครับผู้จัดการผมกีตาร์เคนจิแล้วก็
ใช่ครับ
พี่ซีด้วย
ใช่อ่ะ
ใช่ครับ
แล้วเคนจิกับกีตาร์
เจอ
เรามาพร้อมกันเลยสองคน
ใช่ครับ
อ่านกีตาร์เล่าหน่อย
ก็คือวันนั้นเนี่ยผมเพิ่งมาจากเชียงใหม่พอดีแล้วผมก็แบบ มาเจอพี่ไอซ์ครับแล้วก็มีพี่เคนจิด้วยก็ได้คุยกันครับแล้วก็รู้จักกัน
อ่าแล้วกีตาร์กับแอสตัน
อ่า
พี่แอสตันเป็นคนยังไงกีตาร์
พี่แอสตันก็ friendly ดีนะครับผมตอนแรกพี่เขาบอกว่าพี่เขาเป็น introvert แต่ผมก็ว่าก็ปกติครับก็คุยกันปกติอะไรเงี้ยครับแล้วก็หลังจากนั้นก็เจอกันมาเรื่อยๆก็เริ่มรู้จักกันอะไรเงี้ยครับก็เลยแบบนี่ไงมาไลฟ์ด้วยกันสนิทกันแล้ว
ใช่ครับ
อืม ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนเอ่ย
บ้า อยู่ที่บ้านพี่แอสตันครับ
อ่า
อืม มีคนถามว่าคนตรงกลางชื่อว่าอะไรน่ารักจัง
มีเหรอ
ใช่บอกชื่อใหม่ได้ไหม
อืม
ชื่อกีตาร์นะครับกีตาร์นี่เอา IG ให้แบบปัก
อ้าวอีกรอบอีก
กีตาร์ so cute
หมุด IG ได้ไหม
เอา
น้องกีตาร์ so cute
ปักหมุด IG ให้หน่อยได้ไหมครับพี่ไอ
ปักหมุด IG ให้หน่อย
เออ
ส่ง
ต้อง
ต้องใช้ไง
Thank you.
ไม่เดี๋ยวเรากดแชร์แชร์สามคนเลยได้ไหมอะคะ
ได้ได้ได้ครับ
อ่า
อืมผม แชร์สามคน
มันก็
แชร์สามคนเลยได้
ต้องเอา IG ตัวเองเข้ามาในไลฟ์ก่อน
อ๋อ
อืม
มีคนบอกว่า
อ่าโอเค
มีคนถามว่า what's your favorite song guys?
What's your favorite song, Aston?
อ่ะผมเหรอ
What is your favorite song?
ให้คนอื่นตอบก่อนผมต้องใช้เวลาคิดนะมีเยอะ
อ่ากีตาร์ เพลงโปรดของกีตาร์คือเพลงอะไรคะ
ได้ อ่า อันนี้ผมชอบเพลง แค่คือของที่พี่สตางค์ cover ครับ
อ่า
เพราะว่าเมื่อวานผมเพิ่งไปนี้คอนเสิร์ต พี่ Last Twilight มาแล้วผมก็ได้ฟังพี่สตางค์เขาร้องเพลงแค่คืบสดผมว่ารู้สึกว่าเป็นเพลงที่เพราะมากครับแล้วก็ความหมายดีแล้วผมก็เลยแบบรู้สึกว่าเออเพลงนี้ชอบครับ
เล่าบรรยากาศของคอนเสิร์ต Last Twilight หน่อย
คอนเสิร์ต Last Twilight เมื่อวานใช่ไหมครับก็เป็นคอนเสิร์ตที่ดีมากๆตอนแรกผมตื่นเต้นมากๆแล้วพอเข้าไปดูเนี่ยฉากแรกที่เปิดมาก็คือเสียงในหัวก็คือทำถึงมากๆเลยครับแบบโอ้โหดีใจแทนพี่ๆเขามากๆเลยแล้วก็แบบดีมากๆเลยครับ
อืมอ่ะอาซาน what is your favorite song?
เยอะมาก
อ่ะ choose one.
เออ เออ ถ้าเป็นเพลงไทยผมก็จริงๆผมเป็นคนไม่ชอบฟังเพลงไทยแต่พอเริ่มได้ฟังตอนนี้ผมชอบเพลงโคตรพิเศษ จาก ลอง ไอ้ sang by บิวกิ้นครับ
อ๋อของพี่บิวกิ้น
อ๋อ ทำไมถึงชอบเพลงของพี่บิวกิน
เพราะตอนก็ผมชอบมันเพราะดี
อ่ะเห็นแอตตันเคยเล่าให้พี่ไอฟังว่า ศิลปินไทยที่แอตตันชอบมากๆคือพี่พีพีกับพี่บิวกินใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
เพราะอะไรเดี๋ยวเล่าให้แฟนๆฟังหน่อย
เพราะว่าซีรีส์ไทยแรกที่ผม
แต่รักฉัน
ใช่แปลรักฉันครับ I told Sunset about you
อ๋อ
ครับ
เล่าหน่อยเล่าหน่อย เล่าเกี่ยวกับเรื่องนี้หน่อย
ก็
ประทับใจซีนไหนชอบชอบอะไรกับ เรื่องนี้คะ
อ่ะขอโทษนะครับ
ได้ครับ โอเคยัง ไม่ได้ต้องปิดพอ
ปิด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 ไมค์ปิดไมค์
นี่
โอเค
sorry
อ่ะ เล่าหน่อยเล่าความประทับใจ เรื่องนี้
อ๋อ ที่
เข้ามาใกล้
ก็เป็น อ๋อก็เป็นซีรีส์ไทยแรกที่ผมดูเลยก็แบบมันเป็นอะไรที่ใหม่แล้วก็แบบน่าสนใจ
มีใครเป็นไอดอลพี่ไหมครับแบบใน GMM หรือว่าแบบ
อ๋อใน GMM
ใช
ผมต้องพูด่ว่าพี่ซีเดชาติเป็นไอดอลครับ
อ๋อ
ๆโอ้ย
ครับเหมือนกันครับเหมือนกันครับ
และ What is your favorite song?
อ่าผมก็
เคนจิพูดเสียงดังหน่อยนึงลูก
ถ้าเป็นเพลงไหนก็เป็นของ Paradox กับพวก Modern Dog ประมาณเนี้ยครับเพลงเก่าๆ
อ๋อ
อ๋อ
ใช่
ใช่
ใช่ครับ
อะไรดี ทุกคนถามคำถามกันมาได้นะครับเดี๋ยวพวกผมจะไล่อ่านแล้วก็ไล่ตอบนะครับ
เคนจิเป็นลูกครึ่งหรือเปล่า
อ๋อ จริงมีเชื้อจีนอยู่ครับ ใช่
คำถามของผมลูกครึ่งผมไม่ใช่ลูกครึ่งครับ
อยากให้ รีวิวช่วงนี้หน่อยค่ะ
คือแบบ มันยังไง
เออ ชีวิตช่วงนี้ไงความเป็นอยู่แบบ
ตอนนี้เรียนกันอยู่ที่ไหนบ้างอ่ะพี่ให้ถามแทน
อ๋อ
อ่ะเริ่มที่น้องกีตาร์ก่อนเลยแนะนำหน่อยว่าตอนนี้เรากำลังจะศึกษาที่ไหนยังไงคะ
ก็คือว่าช่วงนี้ผมอะไรหลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าผมเป็นคนเชียงใหม่แล้วผมก็เพิ่งสอบติดที่สาธิตประสานมิตรนะครับมศวประสานมิตรแล้วก็ นั่นแหละครับก็ชีวิตช่วงนี้ก็ถือว่าแบบเป็นชีวิตที่ lucky มากๆแบบได้สอบติดโรงเรียนพอดีผมอยากเข้ามานานมากแล้วผมก็ได้เข้าก็ขอบคุณทุกอย่างที่ นะ
อ่า น้องเคนจิ เอ้ยขอโทษค่ะ น้องกีตาร์เรียนอยู่ชั้นม
ม.4ครับม.3กำลังจะขึ้นป.4ครับ
ที่สาธิตประสานมิตรใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ติดกับตึกเลย
ใช่ก็อาจจะเป็นโชคดีอะไรบางอย่าง
นะคะ โชคดีมากๆอ่ะแอสตันคะ
อ่า ตอนนี้ผมเรียนม.6 จบแล้วครับ แล้วก็กำลังจะเข้าที่จุฬาครับ
คณะอะไรคะ
คณะบาไซครับ
อ่า
โอเค
ใช่
แล้วเคนจิอะคะ
ตอนนี้ผมเรียนปีหนึ่งอยู่ที่จุฬาครับคณะ BBA
อ่า อ่ะแล้วเดี๋ยวเราจะมีอีเวนต์กันของจุฬาทั้งสามคนจะไปร่วมงาน ไหนลองเล่าสิกีตาร์
อันนี้ต้องให้เคนจิเล่าเลยครับ
เคนจิเล่าหน่อยค่ะ
อ่าให้คุณจิตรมา
ครับก็มันชื่อว่า CU Festival ครับมันคือเป็นคอนเสิร์ตมี Marketplace แล้วก็มีแบบเล่นเกมอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า
ใช่
แล้วเราสามคนจะไปทำอะไรกันเอ่ย
ผมก็
เราจะอยู่กันตรงไหน
เราจะอยู่บูธ Mixology ใช่ไหมครับ
บูธชื่อใช่ Mixology ครับ
ใช่
บูชิอะไรเรากี่โมงวันไหนวันที่เท่าไหร่
แอสตันกับจีต้าจะมา5 โมงวันที่5ครับ
ที่บูธ
ที่บูธ Mixology ครับ
ชวนแฟนๆไปช่วยกันอุดหนุนหน่อย
มากันเยอะๆนะ
เยอะครับ นี่ แล้วก็ อย่าลืมนะครับเราตอนนี้เรากำลังเขาดาวอยู่อีก 20 นาทีจะแค่แกงตอนแรก episode 1ก็จะออกนะครับ
มีคนแบบมีคนบอกว่ากีตาร์ดูเหมือนจิมมี่เลย
ขอบคุณครับ เมื่อวานผมก็เพิ่งไปดูคอนเสิร์ตพี่จิมมี่มาก็คือพี่จิมมี่เก่งมากเลยครับ
ขอโทษครับขอโทษ วันนี้เรามี special guest ตามมาด้วยนะครับสองคน
ได้ครับ
บอกได้ไหม
เซอะไรนะ
เดี๋ยว บอกได้
ซุนตา
ก็เดี๋ยวเรามี
พี่ซี
รุ่นพี่สองคนตามมานะครับ พี่ซีกับพี่อาชีจาก
เฮ้ย
แค่ที่แก
แค่พี่แกงนะครับ มาดูกับเรา episode แรกครับ
เย้
เฮ้ยทำยังไงให้มันมีลูกโป่งขึ้นอ่ะ เฮ้ย
เฮ้ย
เออ แล้วทั้งสองคนเรียนคณะอะไรเหรอครับ พี่ เรียน
เรียน BBA จุฬา
จุฬาครับ พี่แอส
ผมเรียนบาไซจุฬาครับ
ผมเรียนเอกรัฐศาสตร์ปสวครับ
มี คนถามด้วยว่าหมาผมชื่อว่าอะไร ผมเอาเข้ามาในไลน์ด้วยครับแป๊บเดียว
ได้ค่ะได้
ไอ้จริงวะ
นิดนึงไม่เป็นไร
โอเคแป๊บเดียวแป๊บเดียว
จริงๆพี่เคนจิเป็นคนที่รักสัตว์มากเลยครับโดยเฉพาะหมาใช่
อาจจะไม่ใช่นะ
นี่ครับ ตัวนี้ชื่อบัดดี้ครับ เป็นพันธุ์ Yorkshire Terrier ครับ อายุ3 ขวบ โอเค เข้าไปละบ๊ายบาย แล้วก็มีอีกตัว หนึ่งชื่อแอนนี่ครับ อยู่ข้างล่าง เป็นหมา
เดี๋ยว ขอบคุณ แฟน support
ซีรีส์สามารถดูได้ทางไหน ซีรีส์สามารถดูได้ทางช่อง GMM 25 นะครับ แค่ที่แกงนะครับ วันนี้ออก สองทุ่มครึ่งทุกวันอาทิตย์นะครับ วันนี้ออกเป็น episode แรกครับ ยังไงพี่ๆทุกคนก็อย่าลืมไปดูซีรีส์เรื่องแค่ที่แกงด้วยกันนะครับ พวกเราก็จะดูอยู่ที่บ้านพี่แอสตันเหมือนกันใช่ก็จะ
ใช่ ก็ตอนนี้ใกล้ถึงเวลาแล้วครับ เราก็ขอไปเตรียมตัวดูก่อนนะครับ
ได้ครับ ขอบคุณมากครับ
ต้องขอบคุณทุกคนที่เข้ามาไลฟ์ด้วยนะครับ
ใช่ครับขอบคุณทุกคน ก็บ๊ายบายอย่าลืม support พวกเราแล้วก็ไปดูแค่ที่แกงด้วยนะครับ ใช่
Thank you everyone.
บ๊ายบาย see you.
Good evening.
ได้